ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองปากปลาครับ Tripแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งกำลังจะไปดูการเลี้ยงควายในพรุควนขี้เสียนครับ ซึ่งเป็น Ramsar site แห่งแรกของประเทศไทยด้วย วันนี้ครับจะมีเรื่องราวอะไรอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ เรื่องวันนี้ไปต่างได้มั้ง
วันนี้เดี๋ยว
เริ่มต้นจาก
ครับเริ่มต้นจากคลองบางพระ แล้วก็ข้ามไปทางคลองยวนครับ แล้วก็ไป บ้านทะเลน้อยไป ควนขี้เสียน ครับ อ่า Ramsar site อันดับแรกของเมืองไทย
เออ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่บริเวณที่ชาวบ้านเรียกว่าทางดำครับ ซึ่งเป็นทางเข้าก่อนจะเข้าไปยังป่าพรุควนขี้เสียน ตรงนี้ก็จะเห็นกะโดยสายตาเนี่ยพบคอกควายประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่คอกควายเมื่อกี้ที่บินโดรนดูน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวครับ ก็เป็นวิถีการเลี้ยงควายปลักแบบธรรมชาติครับ ซึ่งในเวลาฤดูน้ำหลากหรือเวลาที่ฝนตกเยอะเนี่ยชาวบ้านก็จะมาต้อนควายขึ้นที่สูงกันครับ ซึ่งเป็นคอกที่เตรียมไว้นะครับ ตรงนี้เราอยู่ในดงไหนนะครับพี่เชิด
ไปควนขี้เสียนต่อครับท่านกัปตันแจ็คสเปโร่
เอ่อ เอ่อในดง กระจูดหนูครับ ซึ่งเป็นอาหาร เอ่อโปรดของของควายปกติ เอ่อหญ้าจะมีหญ้าอยู่ประมาณแปดชนิดนะครับ ที่ควายชอบกิน แต่อันเนี้ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ควายจะชอบมาก ทีนี้ก็เลยว่าอยากลองดูนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงทำไมควายถึงชอบ
เอกเอก เดี๋ยวบินตามเรือหน่อยเรือวิ่งบินตามเรือนิดนึงแป๊บเดียวมาเลยช้าๆเลยจัด
รสชาติเป็นไงพี่
แป๊บนึงนะ ของลำเลยมั้ย
มันมันมัน
แล้ว
มันมันคาวคาว แต่พอยิ่งกินไปยิ่งหวานนะ อร่อย
<laughs>
อร่อย อร่อยอะ อร่อย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคอกควายที่ดั้งเดิมที่สุดในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย นี่ก็คือคอกควายบริเวณควนขี้เสียน Ramsar site แห่งแรกของประเทศไทยครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีความคลาสสิกก็คือควายจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ สังเกตได้จากจมูกควาย จะไม่มีการเจาะจมูกครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตัวนะครับกับจากการกะประมาณด้วยสายตาครับ ซึ่งมีคอกควายที่เลี้ยงแบบดั้งเดิมครับ อยู่ประมาณ น่าจะ สี่ถึงห้า คอกครับที่นี่ครับ